นี่เบื้องหลังของผู้ชนะนะครับนี่
เดี๋ยวเอาเงินอาชีพอ่ะไม่ใช่นะ
อ่ะนี่บางช้างบิวเจซี่ นี่ครับอ่านี่ นี่ นี่ครับผู้ชนะครับเดชพระจันทร์ครับ ก็ชนะไอ้เจ้าฉลามเงินไปแบบ ขาดร้อยนะครับนี่ครับนี่ครับ อาชีพเบื้องต้นก็สักสองหมื่นก่อนสองกำปั้นก่อน เดี๋ยวไป อ่ะเอาฟังไป
พี่ว่าเจ็ดเท่าไหร่ครับ
ครับดีแล้วเว้ย เออโชคดีมีรางวัลโชคดีมีรางวัล เออเดี๋ยวนะอ่ะนี่ก็ถ่ายรูปคู่นะดาวรุ่ง
อ่าพี่พี่พี่เปิ้ลพี่เปิ้ลเข้าไปด้วยนะ
ดาวรุ่งดาวรุ่งพุ่งแรง
โอเคโอเคอ่าโอเคนะ
เออ
อ่าโอเคนะฮะ
ดาวรุ่งดาวรุ่งดาวรุ่งนะครับ
อ่าเดี๋ยวนะอ่าโอเคครับ
นี่เป็นบรรยากาศหลัง
อ่าโอเคนะฮะโอเคนะ
เป็นบรรยากาศหลังเกมนะครับ
โอเคครับ
ไม่กัดมัดเลยไปล่วงเป็นไงบ้างโอ้โหต้องไปซ้อมนี่ซ้อมต้องซ้อมซ้อมกันหมัดเลยนะโอ้ถ้ามีหมัดเมื่อกี้สนุกเลยนะ นี่เรารู้ไหมเราเราแพ้ลูกไหนตัวเนี้ย หมัดนะเออเดี๋ยวรอบหน้ามันต้องไปแก้หมัดนะพี่
ครับครับครับ
เออถ้าไม่ถ้ามีหมัด
ครับครับ
เขาก็เขาก็สุดอยู่เหมือนกันแล้วเขาก็จะหมดเหมือนกัน
ขอถ่ายรูปแป๊บนึงก่อนดีกว่าให้เสื้อ
อ่าถ่ายรูปก่อนเหรอ
จะให้เสื้อตัวหนึ่ง
อ๋อให้เสื้อเอาเอาดีครับ
เออแพ้ไม่เป็นไรลูกทำดีแล้วไม่เป็นไรอ่ะ
เอาดีเอาเสื้อ
นี่เสื้อวันไม่ชิปต่อไป
เสื้อครับ
วันแชมเปี้ยนชิพนะ
นี้ต่อยวันอ่า
อ่าอนาคตอนาคต
พี่ต่อยไปถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อย
ถ่ายรูปครับเอาดีครับ
เป็นกำลังใจให้ผู้แพ้
โอเคครับเสื้อวันที่พิษ
เออ
ถอนนวมก่อน
นี่ครับตอนนู้นก่อนครับ
แป๊บหนึ่งแป๊บนึงลุกยืนลุกยืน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 มอง
แพ้ไม่เป็นไรอนาคต
อันนี้เอา
หมด
อนาคตไม่แน่นอน
แล้วดึงดึงตรงนี้เออให้มันตึงหน่อยดึงดึงตรงตรงนี้ให้มันตึงตึงจะได้เห็นเห็นโลโก้โอเค
อันนี้ครับ พี่ก็มาเสื้อมาให้นั่นไอ้ฉลามเงินนะ
เออโอเคครับหนึ่งสองสาม เยี่ยม
โอเค
ขอบคุณครับ
อ่า
แพ้ไม่เป็นไรนะใส่
เอาไปใส่ลูกเออใส่เที่ยวได้
รู้เปล่า
ใส่ใส่ไปเที่ยว
แพ้เข้ากรุงเทพครั้งแรกยังแพ้เลย เออเราบอกงี้เลยใช่ป่ะ
อ่ะมีอะไรคุยกับแฟนทางบ้านหน่อยถือว่าต้องไปปรับปรุงแก้ไขในเรื่องของการหมัดให้ได้นะ
กำลังใจด้วยครับวันนี้วันนี้
เต็มที่แล้วโอเคขอบคุณมากน้องชาย นี่เป็นหลังเกมของไอ้เจ้าเดชพระจันทร์นะ
ครอบครัวเดียวกัน
ก็
โยโยโย ต้องให้ได้ระดับ
ก็
หน้าอะไรวันหน้า
สาย
มองนี่นะครับ
สายใต้อย่างนั้นละสายใต้อย่างนั้นละเนี่ย ครับ
อ่า
โอเค
เอ๊ะอีกนิดนึงเที่ยวหน้าได้ไปวันแน่
อันนี้ครับ นี่ครับอ่านี่ครับ
เออ
ฉีดฉีดฉีดได้ป่ะฉีดได้ป่ะ
นี่นี่นี่อ้าวอ้าวอ้าวถือ
นี่ครับ
หนึ่งสองสามหนึ่งสอง
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
นี่เป็นหลังเกมนะผู้ชนะเดชพระจันทร์ครับ
โอเค
เดี๋ยวมองนี่นะครับ
โอเควันนี้น้องชายเป็นไงบ้างวันนี้เก็บชัยชนะได้อีกไฟต์หนึ่ง ชนะมากี่ไฟต์เลยเนี่ย
ปัญญา
ไฟต์นี้เป็นไฟต์ที่สองใช่ไหมเป็นไงบ้าง
เออ
คู่ต่อสู้นี่ เราคิดว่าเราชนะคู่ต่อสู้ลูกไหนวันนี้
ชอบครับหมัด
ลูกหมัด <laughs> อ๋อลูกชกถ้าว่าเราเขาเรียกชกแต่ว่าทางได้ก็คือได้ลูกหมัดลูกหมัดถือว่าเราหมัดเราแม่นสิบครั้งนี่เข้าไปสักแปดครั้งนะก็เลยเก็บชัยชนะมาได้น้ำหนักนี่โอเคยังได้อยู่ไหม
ได้
น้ำหนักชอบไหมนี่
ได้
ได้อยู่นะ รอบนี้เห็นว่าร่างกงร่างกายได้อาชุงอาชีพเท่าไหร่ไปวันนี้
สามหมื่นครับ
สามหมื่น
สามหมื่นก็โอเคแล้วค่าน้ำมันรถกลับใต้ก็โอเคนะอ่ะขอบคุณใครบ้างวันนี้
ก็ขอบคุณทุกคนเชียร์ผมด้วยครับที่เชียร์วันนี้
โอเคอ่ะพี่วิทย์ไหนลูกศิษย์คนนี้ตั้งแต่แบะบอกไม่เลี้ยงมานี่
ครับ ก็ก็คือไม่ครับอ่าก็คือผมเอามาเลี้ยงห้าไฟต์แล้วครับ
<laughs> อ๋อ
แต่ก็คือถือว่าเป็นเด็กที่ผมรักมากที่สุดก็คือเขายากจน
อ่ะฮะ
อ่ามีพี่น้องเยอะเจ็ดคน
คือ อ๋อ
เจ็ดคนแล้วก็เขาก็ตั้งใจที่จะเอาเงินทุกบาททุกตังค์เนี่ยไปเลี้ยงน้องส่งให้น้องเรียนครับเขาไม่ได้เรียน
อืม ครับ ตัวเขาไม่ได้เรียน
เขาไม่ได้เรียนครับ
แต่อนาคตข้างหน้าอาจจะเรียนศึกษาผู้ใหญ่ได้
เรียนครับศึกษาผู้ใหญ่ครับ
ศึกษาผู้ใหญ่อะไรได้เห็นไหม อ่ะวางอนาคตเด็กคนนี้ยังไงบ้าง
เอ่อก็คือตอนนี้ก็คือผมก็มองไปถึงวันแชมเปี้ยนชิพอย่างนี้ครับก็คือฝันฝันว่าผมต้องทำให้ได้ครับ
คือไม่ใช่คือคือเด็กเด็กเด็กมีวาสนาด้วยแล้วก็วิทย์นี่ก็คือว่าอาศัยว่าบารมีพระพวกผู้สูงในกรุงเทพเยอะด้วย
สักวันหนึ่ง พรรคพวก พรรคพวกผม
มันขับส่งให้เด็กคนนี้สามารถที่เติบโตในอนาคตข้างหน้าได้แบบ
ถูกต้องครับ
พูดง่ายว่าได้น่าจะกระโดดก้าวไกลกว่าคนอื่นได้
ถูกต้อง
นะฮะอ่าเอาฝากครับ
ก็ฝาก ฝากค่ายมวยหลังพระจันทร์แกลเลอรี่ด้วยครับตอนนี้ทำร่างกายอยู่ประมาณสิบสองคนครับ
ครับผม อ่า
หนึ่งร้อยปอนด์ทั้งสิบสองคนครับฝากด้วยครับ
อ่าโอเค ครับ
โอเคขอบคุณครับ
ครับเอาไปตั้งแต่เช้าเป็นไงสมใจอยากไหม
ก็สมใจอยาก
คือมันได้ดั่งใจอะนะ
ก็ ครับผมเราเราเตรียมตัวมาอย่างดีอะเราเตรียมตัวมาอย่างดีเพราะรู้ว่าคู่ต่อสู้เขาก็มาเต็มที่เหมือนกัน
อ่า แสดงแสดงว่าตั้งแต่ซ้อมนี่คือเช็คตลอด
เช็คตลอดครับ
ซ้อมอัดฉีด
ครับ
มาถึงกรุงเทพ
ครับ
มาดูน้ำหนัก
ครับ
ทุกอย่างดูหมด
ดูหมดครับ
จนถึงชกเสร็จเรียบร้อย
ครับ
หมดหน้าที่แล้วตอนนี้
หมดหน้าที่แล้ว
หาหาหาอาชงอาชีพให้เด็กเรียบร้อยไปแล้ว
เรียบร้อยหมดแล้ว
ถือว่าสบายใจแล้ว
สบายใจแล้วครับ
อ่าโอเคขอบคุณมากพี่เปิ้ลครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับครับ